สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็จะมาเปิดลูกบาศก์กันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ทุกคนเห็นลูกบาศก์ที่อยู่ซ้ายสุดไหมครับ มันเป็นลูกบาศก์ในตำนาน 9 ชั่วโมงนะครับ ที่ผมเนี่ยเล่นมาก็ 2-3 ปีแล้วนะครับ เพิ่งได้เป็นครั้งที่ 3 นะครับ ของรางวัลข้างในมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ของรางวัลข้างในเนี่ยจะเป็นมิสตี้ถาวรนะครับ ที่ผมซื้อด้วยเงินสดมาแล้วนะครับ เจ้าชายอาเธอร์ที่ผมยังไม่เคยได้เลยนะครับ แล้วก็รางวัลที่เด็ดที่สุดครับ 10,000 เพชร
Hey, that's pretty good.
แล้วก็จะมี 10 ล้านทองนะครับ ที่ผมได้ประจำนะครับ แล้วก็ 2,500 ลูกอมดาวที่ไร้สาระนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับ เราจะลุ้นไปด้วยกันนะครับ ผมจะใช้นี่ครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยจะไม่มองจอนะครับ ผมเอากระดาษบังเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมองจากจอคอมที่อัดคลิปนี้นะครับ ผมจะเห็นเหมือนกับที่คนดูเห็นนะครับ มา เรามากดสุ่มกันครับ 9 ชั่วโมงของเรา มาลุ้นกัน จะได้อะไรครับ เป็นอะไรเอ่ย ขอเห็นแบบเป็นหีบได้ไหม หีบสีฟ้าฟ้า โอ้โห เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าคืออะไร ไม่มีนะ แต่แบบ หมื่นเพชร ผมจะเอาหมื่นเพชรครับ จบแล้วครับ เลิก เอาไว้เจอกันใหม่ครับ